ถ้าเกิดมีคนตั้งคำถามเราว่าใครที่เป็นเกมเมอร์ที่ใช้สมองในการเล่นเกมมากที่สุด เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนครับก็ต้องนึกในใจเขาจะต้องเป็นนักแข่งเกมอาชีพใช่ไหมล่ะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนคนนั้นต้องเป็นเกมเมอร์ที่เป็นเซียนเกมแนววางแผน ไม่ว่าจะเป็นเกมการ์ดอย่าง Hearthstone หรือว่าเกมแนววางแผนกระดานแบบ Teamfight Tactics ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับ งั้นก็อาจจะเป็นผู้เล่นเกมแนว Real Time Strategy หรือว่า อาร์ ที เอส อย่าง StarCraft อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะฮะ แต่ก็ต้องขอบอกตามตรงครับว่ายังไม่ใช่ งั้นก็เหลือไม่กี่คนครับ อาจจะเป็น Faker ผู้เล่น mid lane เจ้าของแชมป์โลก League of Legends หรือว่า แอล แอล สี่ สมัยครับ จากทีม เอส เค ที และ ที วัน ต้องเป็นคนนี้แน่ๆ งานนี้ไม่มีคนอื่นแล้วล่ะ เพราะ Faker นะถือเป็นพระเจ้าแห่งวงการ แอล แอล และเป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกเชียวนะ ช็อตที่เล่นฉลาดฉลาดเนี่ยเราก็มีให้เห็นจนชินตา จะไม่ใช่ผู้เล่นที่ใช้สมองมากที่สุดได้ยังไง แต่คำตอบก็ยังเป็นคำเดิมครับ ก็ยังไม่ใช่ Faker อีกอยู่ดี และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ และไม่ต้องเดากันไปต่างๆ นานา เราเฉลยเลยละกันครับ ผู้เล่นที่ใช้สมองมากที่สุดในโลกวิดีโอเกม เท่าที่อยู่ในเรดาร์ของวงการเราก็คือเธอคนนี้ครับ
I'm going to hit this rock. I'm gonna jump. Honestly, that's how you get good at this game. <gasps> Technically, technically, hell yeah, that counts, right?
เธอมีชื่อว่า Perry Carriel ครับ หรือผู้ที่ใช้ชื่อจริงในวงการสตรีมเมอร์เป็นชื่อเดียวกันว่า Perry Carriel นี่แหละ เธอเป็น content creator ลูกครึ่งแคนาดาอังกฤษวัย ยี่สิบ ต้นๆ ครับ ที่ปรับเอาจุดเด่นจากการที่ตัวเองเป็นนักศึกษาปริญญาโท สาขาจิตวิทยา มาใช้ในการ live stream เกมต่างๆ จนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ในเวลาอันรวดเร็วฮะจุดเด่นของเธออย่างที่เราเกริ่นไปในตอนแรกครับ เธอจะใช้สมองในการเล่นเกมแบบล้วนๆ โดยไม่ได้ใช้มือไม้ในการช่วยเลย โดยเธอจะใช้เพียงอุปกรณ์หลักๆ เลยก็คือ Electroencephalogram พูดยากจริงๆเลย หรือ อี อี จี ฮะ เพื่อบันทึกการส่งสัญญาณไฟฟ้าของคลื่นสมอง มาใช้แทนจอยสติ๊ก แทนเมาส์ แทนคีย์บอร์ด ในการควบคุมตัวละครในเกม มันเลยอาจจะกล่าวกวนๆได้ว่านี่ไงล่ะ เกมเมอร์ที่ใช้สมองเล่นเกมมากที่สุดในโลกสำหรับคนที่สงสัยครับ ดูแล้วก็ไม่เข้าใจเลยฮะว่าเธอใช้เจ้า อี อี จี เนี่ยควบคุมการเล่นเกมได้เยี่ยงไร แวดวงขออธิบายง่ายๆครับว่า Perry เนี่ยเธอจะบันทึกรูปแบบของคลื่นสมองที่แตกต่างกันเอาไว้ครับแทนปุ่มในการสั่งการเกม เช่น คลื่นสมองแบบที่หนึ่งอย่างเงี้ยเธอก็จะบันทึกไว้เป็นปุ่มลัดในการสั่งให้ตัวละครกระโดด คลื่นสมองอีกแบบหนึ่งก็จะให้ยิง คลื่นสมองแบบที่สามจะเป็นการบังคับให้ใช้ไอเทม เธอก็จะบันทึกแบบนี้ไว้ครับ รวมกับการตั้งค่าอื่นๆเข้ามาช่วย เช่น ใช้เครื่องตรวจจับสายตาครับ เป็นไกด์ในการควบคุมทิศทางตัวละครเป็นต้น และด้วยจุดเด่นที่เธอไม่ได้ใช้มือไม้หรือเท้าเข้ามาช่วยควบคุมเกมเลย มันเลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของเธอครับที่หลายคนดูแล้วก็บอกว่าอืมเธอนี่เปรียบเสมือน Professor X ที่สวมอุปกรณ์ Cerebro เลยแหละครับ แถมล่าสุดครับเธอก็เพิ่งทดลองสิ่งใหม่ๆ ไม่ได้ใช้แค่คลื่นสมองธรรมดาแล้ว แต่จะเป็นคลื่นสมองที่สะท้อนถึงอารมณ์ครับ ก็จะใช้อารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปครับเข้ามาช่วย control ตัวละครในเกม
Look at my brainwaves, how they go when I imagine pushing something forward. Just way flatter, right? Now, this is me spinning a plate. Way flatter, but also a little bit like routinely bumpy, but only on a few certain ones. So that's what it's remembering. Imagining the cricket and pulsing my ears. Like that's what it's picking up. Crazy.
แต่สำหรับเธอนี่อาจจะดูง่ายก็จริงฮะ แต่สำหรับเราๆท่านๆครับ ถ้าเล่นเกมหมา ก็ต้องบอกเลยว่ายากน่าดู เพราะคงไม่มีอารมณ์อื่นนะนอกจากโกรธอย่างเดียว ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวสั้นๆครับที่เราพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นที่จดจำมากที่สุดของวงการเกมณช่วงเวลานี้ครับ Perry Carriel ผู้เล่นที่ใช้สมองในการเล่นเกมมากที่สุดในโลก
I am the one, the way your son don't need a gun to get.